สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในการเล่นคอมนะคะ แต่คลิปหนึ่งกับคลิปสองพังก็คลิปสามก็กำลังลงนะคะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนชื่อกลายเป็นคลิปหนึ่งเลยแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวก็มาเริ่มทำกันเลย อยากจะสร้างบ้านอะ เราทำแบบง่ายๆดีกว่า เพราะว่าเราก็ทำไม่ค่อยเป็นอยู่แล้ว ในบ้านก็ให้เป็นสีนี้ แล้วก็หลังคา เอาง่ายๆเลย เพราะว่าเราทำไม่เป็น เอาเป็นสีธรรมชาติแล้วกัน ดึบดึบ อืม เอาไม้ปล่องไฟด้วย เพราะว่าทุกรอบจะต้องมีปล่องไฟ ปล่องไฟใช้เป็นอันนี้ ดึบดึบดึบ
โอ้มา
ดึบดึบ
ไวเหรอ
ดึบดึบดึบ
ปิดบาย
อาจจะผูแม่หนู จะผูแม่หมอ
มันก้อนเมฆใช้แบบนี้ สีดำ
ต้นหอมมายัง
เขียนข้อความด้วยได้ไหมเนี่ย มันมี artwork ไหมมันหายหมดเลย ตะกี้กดตัวซูมเนี่ย เผลอไปกดสร้างใหม่ก็ได้ อันนี้สีน้ำตาล เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวสร้างเสร็จให้ดู
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวเขียนให้
อุ้ยเหมือนนางฟ้าเลยเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึง บ๊ายบาย